ก็เป็นตัวแทนผู้นำศาสนาซิกนะคะกล่าวสารสันติภาพนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ นิมนต์พระโพธินันทมุนีนะคะพระเถระผู้ใหญ่นะคะหรือ ที่ประชาชนนะคะจะเอ่ยนามท่านว่าท่านเจ้าคุณจิ๋วนะคะกล่าวอวยพรคณะพระธุดงค์ตัวแทนผู้นำศาสนาและผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ และนิมนต์พระอธิการธงชัยธรรมกาโมเจ้าอาวาสวัด รองประธานนะคะคณะกรรมการดำเนินงานโครงการเดินด้วยกันนำพาสันตินะคะมอบของที่ระลึกแก่ประธานในพิธีและหัวหน้าหน่วยงานราชการ นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นการตั้งขบวนนะคะตั้งขบวนเพื่อจะเริ่มนะคะเดินจากจุดสตาร์ทนะคะของด่านพรมแดนแม่สอดนะคะไปยังโรงเรียนภัทรวิทย์นะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมที่โรงเรียนภัทรวิทย์ด้วยนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะ เดินไปด้วยกันนะคะเดินไปด้วยกันแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมที่นะคะโรงเรียนภัทรวิทยานะคะซึ่งเป็นกิจกรรมนะคะของนะคะ ตัวแทนศาสนาคริสต์ในจังหวัดในอำเภอแม่สอดนะคะจังหวัดตากหลังจากนั้นก็จะเดินไปที่เทศบาลเมืองแม่สอดนะคะในวันนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะก็ขอนะคะ ฟังเพลงนะคะฟังเพลงนะคะซึ่งเป็นเพลงประจำโครงการของเราด้วยนะคะโครงการเดินด้วยกันนำพาสันตินะคะซึ่งประพันธ์โดยนะคะพี่หมูนะคะ อดีตวง Macintosh ของเรานะคะเป็นทั้งผู้ประพันธ์ดนตรีและผู้ประพันธ์เนื้อร้องนะคะที่ถ่ายภาพอยู่เล่นหน้านี่นะคะถ้าใครทันในยุคสมัยนั้นนะคะพี่หมูวง Macintosh นะคะประพันธ์เพลงสำหรับโครงการนี้นะคะให้กับสำหรับพวกเราในช่วงนี้ก็ขอนะคะ ฟังเพลงนะคะของโครงการไปแล้วเดี๋ยวค่อยพบกันอีกครั้งในช่วงพิธีเปิดค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ปรารถนา มิตรไมตรี ต่างก็กุมแขนเกี่ยว สร้างความฝันวันนี้ เดินผูกพันทุกที่ส่งใจมอบรักภักดี
ขอ